สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กันในเกม Play Together เช่นเดิมนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็ผมจะพาไปตกปลานะครับ ก็ตัวเกมเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเข้ามาแล้วยังไม่รู้ว่าเกมนี้มันคือเกมอะไรยังไงนะครับ ก็ตัวเกมมันจะเป็นแบบเกมสังคมออนไลน์อะครับ เราจะสามารถที่จะเจอคนอื่นๆที่ออนไลน์อยู่ด้วยเนี่ยนะครับ เห็นไหมมันจะมีคนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับในนี้นะครับผมเราสามารถที่จะทำภารกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตกปลา การซื้อของ การทำนู่นนี่นั่นนะฮะ หรือว่าการแบบ เอ่อ เข้าไปในบ้านของคนอื่น ไปเล่นเกมทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวเราก็มีบ้านของเราเองด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเกมนี้ใครที่ เอ่อ แบบชอบอะไรที่มันเป็นแบบสังคมพูดคุยกันได้ ทักทงทักทายอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับ เกมนี้ตอบโจทย์คุณมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถพิมพ์คุยกันได้เลยเนี่ย อะไรแบบนี้นะครับ กด กดพิมพ์แล้วก็กดคุยเห็นไหมฮะ แบบนี้ครับผม เออ มันค่อนข้างที่จะแบบโอเคมากๆนะสำหรับผมนะ เพราะว่าส่วนตัวผมจะชอบเกมแนวประมาณอย่างนี้นะครับผม เออ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลิงก์โหลดเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สองแล้วสำหรับเกมนี้นะ ก็ เอ่อ กะว่าจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวเกมเนาะ นี่ฮะ มันจะมีแบบ เอ่อ ชวนเราเข้าไปในกลุ่มในกลุ่มในอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะ add ฟง add friend ได้ หรือว่าจะไม่ add หรืออะไรก็ได้แล้วแต่นะครับผมประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้ในส่วนของตัวเกมนะครับ ก็จะมี quest นะครับเนี่ย มี mission อะไรอย่างเงี้ยให้เราทำนะครับ กดเข้ามาดูนะครับ มันก็จะมีบอกว่าให้เราทำอะไรบ้าง ณ ตอนนี้ผมยังเหลือแบบว่าเข้าไปที่โรงเรียนนะครับ แล้วก็มีแบบตกปลานะครับ แล้วก็แบบว่าไปที่บ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราค่อย เอ่อ ไปแล้วกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมพาไปตกปลาก่อนนะครับ ก็กดตรงนี้เลยนะฮะ นี่มันจะมีแบบแผนที่นำทางแบบนี้เนาะ ไปดีกว่าครับผม ไปตกปลา ไปตกปลานะครับ เราสามารถซื้อลงซื้อรถซื้อนู่นนี่นั่นได้นะ เออ มีอะไรให้ทำค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เมืองเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เมืองนี้เมืองเดียวนะครับ มีหลายเมืองเลยนะครับผม อ่ะมาจัดไป เดี๋ยวเราซื้ออุปกรณ์ตกปลาก่อนนะฮะ ชึบ โอเค เราจะซื้ออุปกรณ์ตกปลา โอเคครับ อ่า มีอุปกรณ์ โอเค เอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะ เอาแบบถูกๆก่อนนะครับ ไม่เอาแบบแพง หรือว่าเอาเลยดีกว่า อ่ะ เอาประมาณนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ จัดไปครับ เราได้มาแล้วหนึ่งอันนะครับ เออ ถ้าเกิดเราอยากได้แบบว่าเงินเยอะๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะแบบทำภารกิจมาตกปงตกปลาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ เออ มา ไปเลยครับ วิ่งไปตกปลากัน ชึบๆ ดูสัตว์เลี้ยงผมนะฮะ ดูชื่อด้วยนะครับ ชื่อลุงแถวบ้านนะ เออ <laughs> โอเค นี่ฮะ มาแล้ว ชึบ เรามาตกปลาตรงนี้ อ่า อ่ะ แถวนี้แล้วกันนะ โอเค ทีนี้ก็เมื่อเราซื้อเบ็ดตกปลาเรียบร้อยเนาะ เราก็กดมาที่กระเป๋าครับ นี่ เบ็ดตกปลาจะอยู่ตรงนี้เลยฮะ กดไปเรียบร้อยใช้ โอเค เรามีเบ็ดแล้ว แล้วก็โยนไปเลย ฟึบ โอเค หลังจากโยนไปปุ๊บนะครับ ทีนี้ก็ให้ทำการรอครับ รอจนกว่าปลามันจะมากินเบ็ดอะนะครับผม อ่ะ เฮ้ย ว่ายน้ำไปไหนวะน่ะ <laughs> เฮ้ยว่ายน้ำได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้เอออ่าโอเคเดี๋ยวรอให้ปลามากินเบ็ดก่อนนี่ไงนี่ไงมาแล้ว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 อ่าโอเคมันยังไม่กินนะตอนนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งยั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 งกำลังเลงอยู่เอาดิกินดิวะกินโอเคกินแล้วครับกดเลยฮะกดนี่ฮะกดอ่าเรียบร้อยนี่เฮ้ยได้ปลาดาวอ่ะโอ้ปลาดาวถูกอ่ะโอ้โอเคเอาเก็บไว้ครับแล้วก็เอาใหม่คือในส่วนของการตกปลาตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้เหยื่อนะครับเออโอเครอปลามากินครับอืมบางคนคือแบบว่ามาตกปลาแล้วก็เอาปลาไปขายตั้งเนื้อตั้งตัวได้เลยนะไปซื้อโน่นนี่นั่นซื้อของอะไรเงี้ยนะครับผมอืมบางคนแบบตกทั้งวันน่ะเออมาแล้วมาแล้วอุ้ยเหมือนจะตัวใหญ่เลยว่ะอันเนี้ยอุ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 ้ยเอาดิกินดิมากินเลยโอเคกินแล้วกินแล้วครับเพื่อนกินแล้วกินแล้วแล้วก็ดึงมานี่ไงโอ้เฮ้ยตัวนี้เขาท่าเขาท่าได้ตั้งหนึ่งร้อยหกบาทโอเคแจ่มฮะมาขอจัดอีกสักสองตัวแล้วกันก่อนที่เราจะไปโรงเรียนนะครับแล้วก็เข้าไปเอ่อบ้านของเรานะฮะไปดูแบบการตกแต่งบ้านโน่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับมาแล้วอันนี้เหมือนจะตัวเล็กเลยว่ะเดี๋ยวเราจะมาโฟกัสที่หน้าของไอ้เจ้าตัวนี้ครับ <laughs> ตอนนี้มันตกปลา <laughs> โอเคมาอีกหนึ่งตัวครับขอตกอีกหนึ่งตัวมาแล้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 วนี่ครับกำลังส่องเลยปึ๊บจัดไปชึบชึบแล้วก็เรียบร้อยดูข้างหน้าดูหน้าดูหน้าดูหน้าด้วยดูหน้าด้วยนี่แน่เออโอ้โหถูกว่ะ <laughs> โอ้ปลาทำไมถูกจังโอเคประมาณนี้ครับเราได้มาแล้วเรียบร้อยนะทีนี้ก็เดี๋ยวเราเอาปลาไปขายก่อนมาโอเคผมจะขายปลาครับพี่กดมาครับโอเคครับผมจัดไป Sell fish อ่าเอาให้หมดทุกตัวขายหมดนี่เนี่ยเราได้เงินมาทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับอ่าเก็บสะสมไปนี่เรียบร้อยเห็นไหมอ่าเสร็จแล้วครับภารกิจเราก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับในส่วนของการแบบอ่าตกปงตกปลาขายปลาอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะโอเคนี่ฮะเออถ้าเกิดว่าใครไม่อยากทำภารกิจอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะมากด complete ได้เลยนะก็คือมันจะให้เราไปดูโฆษณานะครับผมอืมอ่ะทีนี้เดี๋ยวไปโรงเรียนดีกว่าครับอ่ะมาโอเคนี่ครับมันมีลูกศรชี้อยู่นะครับผมไปฮะไปโรงเรียนครับเข้าไปในโรงเรียนกันไปเลยโอเคนี่ครับเข้ามาในโรงเรียนแล้วนี่มีห้องคอมพิวเตอร์นี่ครับอันนี้คือห้องเรียนครับผมอ่าโอเคนี่มีฮะมีห้องแบบอ่าเล่นกีฬาด้วยครับ โอเค ทีนี้เอ่อมันจะให้เราเอ่อแบบกดเลือกเอานะครับ ว่าเราจะเป็นอะไร เดี๋ยวผมเป็นนักเรียนแล้วกัน student โอเคจัดไปเรียบร้อยฮะ นี่มันจะขึ้นบนหัวเลยว่าเราเป็นนักเรียนนะครับ ก็อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปห้องเรียนเข้าไปเรียนก่อน อุ๊ย เรียนได้ A บวก โอ้โห เจ๋งว่ะ โอ้โห แต่ทำไมผม F อ่ะ ผมยังไม่ได้เข้าไปนั่งเรียนเลย เนี่ยคนอื่นเขาเข้าไปเรียนแล้วอ่ะ มันจบคลาสแล้วว่ะ อันนี้นี่คลาสนี้คลาสนี้ก็ได้ อ่ะมานั่งเรียนคลาสนี้ โอเค นั่งเรียนผมขอเป็นเด็กหลังห้องได้ไหม อะไรวะ ขอขอนั่งตรงนี้ ขอนั่งตรงนี้ โอเค อ่ะ นั่งเลยครับ โอเค นี่ครับ นักเรียนทั้งนั้นเลยนะ โอเคครับ นักเรียนเข้ามานั่งเรียนแล้ว โอเคครับ ครูอยู่ไหน ฮัลโหล ครู ครู คุณครู คุณครูยังไม่มาครับ ก็นั่งรอเรียนไปนะฮะ เฮ้ย ห้องเรียนจะเต็มแล้วเพื่อน เฮ้ย ครูมาแล้ว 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 โอเค เอาละครับผม เข้าสู่การเรียนการสอน สี่บวกห้าเท่ากับเท่าไหร่ โอ้ คำถามแบบง่ายมากเลยนะ โอเคครับ โอ้ ต้องเรียนแบบนี้นี่หว่า โอเค โอเคนะฮะ จัดไปครับ ต่อไป หกบวกห้าครับ เป็น สิบเอ็ด อ่า นี่ครับ เราต้องเรียนเป็น A บวกให้ได้ โอเค ต่อไปฮะ สองบวกห้า โอเค ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่ครับผม โอเคครับ ในส่วนของการบวกนี่โอเคหน่อยนะฮะ โอ้โห เนี่ย คราวนี้คือเราต้องมีเครื่องคิดเลขนะฮะ ไม่งั้นนี่แบบจบเลยนะ อ่ะ เอาอันนี้ละกัน นี่ครับผม สามสิบสอง ครับ เรียบร้อย โอเค อ่า โอ้โห ไม่ไหวว่ะอันเนี้ย ต้องเอาเครื่องคิดเลขมาแล้ว ตอบมั่วๆไปก่อนแล้วกันนะฮะ เอื้อ เรียบร้อยครับผม เอาถูก ตอบมั่วแต่ถูกครับ จบคลาส เรียบร้อย ได้ C บวก โอ้ คนอื่นเขาได้ A บวก ได้อะไรกัน อื้อหือ เราได้ C บวก บางคนมี F ด้วยฮะ <chuckles> อ่ะ โอเค เวลาเข้ามาเรียนนะครับ เราจะได้ในส่วนของ เอ่อ ไอ้นี่ด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ได้เงินด้วยนะครับ อ่ะ คุณครูมาสอนเรียบร้อยครับ ไปแล้วนะครับผม นี่ อันนี้จะมีเป็นคลาสนะครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ ก็บวกลบคูณหารนะครับ ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะสำหรับผม <chuckles> เมื่อกี้ต้องเอาเครื่องคิดเลขมาแบบช่วยด้วยนะฮะ มันถึงจะโอเคนะ เออ คิดแบบไม่ทันนะครับผม อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไงมันมีให้เรียนนะ มีวิชาคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ แล้วก็วิชาอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องเข้าไปเรียนให้ครบอ่ะ ในส่วนของคลาสการเรียนตรงนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็เอามาให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันในส่วนของคลาสการเรียนเนาะนะครับผม ใครที่แบบ เอ่อ อยากจะมาเข้ามาเรียนก็ ก็ลองแล้วกันนะ เดี๋ยวผมออกจากโรงเรียนก่อนนะครับ อืม ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของ อ่า บ้านของเรานะครับผม มันจะมีแบบ อ่า เตียงนงเตียงนอน มีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะฮะ โอเคออกมา มันเย็นแล้วนะครับตอนนี้ อืม เดี๋ยวเราจะไปบ้าน โอเค คลาสเรียนครับ เรียนแล้วเรียบร้อยครบ อ่า เดี๋ยวเราใกล้จะได้สเก็ตบอร์ดแล้วครับ อันนี้ไปไปบ้าน โอเคครับผม จัดไป ชุบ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  มาครับ เข้าไปนะฮะ นั่งรถไฟนะครับ กลับบ้านนะ อันนี้ โอเค อ่ะมาแล้วครับนี่ครับ Hometown มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคครับอันนี้ก็เหมือนแบบเป็นอีกเมืองเมืองนึงอ่ะนะครับผมเนี่ยมีโรงพยาบาลด้วยเห็นปะ เออ นี่มีสถานีตำรวจอะไรอย่างนี้นะครับโอเคไป ไปยัง โอเคนี่ครับนี่คือเอ่อบ้านเบสิกนะครับผมเป็น <laughs> เป็นแบบเป็นเป็นกล่องเล็กๆอ่ะนะครับเป็นบ้านนะครับกล่องเล็กๆนะครับอ่าให้เขาแนะนำด้วยนะครับไป ชืบมาแล้วเรามาบ้านแล้วครับผมนี่บ้านเราอยู่ตรงนี้ อ่ะ โอเคฮะนี่ไง โอ้โหโหโห My house นี่นี่คือบ้านของเรานะครับบ้านผมหลังเล็กๆตรงนี้ <laughs> บ้านคนอื่นก็เหมือนกันอะนะไว้แบบเรามีตังเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราถึงจะแบบได้บ้านหลังใหญ่กว่านี้อะไรอย่างงี้นะครับ อืม โอเคมาแล้วครับนี่ไงนี่คือบ้านของเราครับผมอืมเมื่อกี้เหมือนเป็นกล่องเล็กๆเนาะแต่พอเข้ามาแล้วแบบมันใหญ่เว้ย นี่โอเคเรียบร้อยฮะอ่ะมากดครับตกแต่งนิดนึงฮะเราเข้ามาในบ้านแล้วเราก็แบบทำการตกแต่งหน่อยนะครับผมเอ่อเอาโคมไฟมาไว้ตรงนี้ไหม นี่โคมไฟ โคมไฟมาไว้ตรงนี้ครับใกล้ๆตรงเตียงนอนของเรา อ่านี่ฮะวางไว้เลยนะครับแล้วก็กดออกแค่นั้นแหละนะครับก็วางโคมไฟได้แล้วนะครับแล้วไม่มีของอย่างอื่นให้เราเลยเหรอ โอ้ไม่มีอะไรเลยอ่ะมีแค่นี้ถ้าเกิดเอ่อตอนนี้เรามีแค่สามอย่างนี่ฮะในบ้านของเรานะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะซื้อเฟอร์นิเจอร์มาเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับกดเข้ามานะครับผมแล้วก็เนี่ยฮะเข้ามาเอ่อซื้อผ้าปงผ้าปูซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้มีอะไรเยอะแยะเลยดูดิเต็มไปหมดเลยฮะอืมโอ้ยมีที่แคมปิ้งด้วยเหรอ โอ้โห นี่เห็นไหมเอ่อ เนี่ยมีของเพียบเลยฮะ โซฟงโซฟาที่นงที่นอนนะ อ่าทีวีกล้องวิดีโอ อ่าเนี่ยมีเครื่องอะไรเพียบเลยฮะแล้วก็เข้ามาซื้อได้นะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ นะเออนะตอนนี้ของผมเนี่ยมีแค่นี้นะครับตู้เย็นก็อยากได้แต่ว่ายังมีไม่พอ <laughs> มีแค่นี้นะครับอ่ามาตรวจสอบบ้านแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวออกแล้วนะ เออกดออกไป เรียบร้อยฮะประมาณนี้ครับโอเคเราเสร็จแล้ว นี่โอเคครับ complete นะฮะได้มาแล้วครับนี่เลยฮะ อ่าเราได้ของมาแล้วแล้วก็เหมือน quest อันนี้เราจะทำเสร็จด้วยเหมือนกันนะครับ โอเคนี่ฮะแล้วก็มี quest อื่นๆให้เราทำเห็นไหมเต็มเลยครับมีเต็มไปหมดนะแล้วก็มาทำให้เรียบร้อยนะครับผมใครที่บอกว่าไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเหมือนผมเนี่ยนะครับก็ใช้แบบ Google Translate ช่วยแปลได้นะครับผมมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรอกนะครับอืมโอเค มาเรียบร้อยฮะนี่ครับเย็นแล้วครับ มืดแล้วพอดีเลยฮะณตอนนี้นะครับผมก็อ่าเราได้นี่ไงสเก็ตบอร์ดมานี่ขี่ได้ อ่าเห็นไหมฮะ ขี่สเก็ตบอร์ด <laughs> ดูท่าแบบน่ารักมากนะครับ แล้วก็รับงงรับเงินรับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหม นี่มีของมาให้เรารับด้วยนะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ อ่ะ โอเค นี่ครับ อันนี้ความสำเร็จจัดไปนี่แน่เรียบร้อยนะครับ ซื้อคงซื้อของซื้ออย่างอื่นเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อได้นะ เออ เราก็มาสำรวจดูนะครับเนี่ย costume shopping อ่า นี่เห็นไหม มีให้เรามาซื้อนะครับ อ่า เราจะซื้ออะไร อ่า กระโปรงกระเป๋า แต่มันใหญ่มากเลย ดูดิเห็นปะ เออ เอาไว้แบบเรามีตังค์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รวยๆหน่อย เออ เราค่อยมาซื้อนะฮะ ตอนนี้ <laughs> ตังค์น้อยมากนะครับผม อืม ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับตัวเกมคร่าวๆนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ใครที่มีอะไรอยากจะสอบถามนะครับ อยากจะอะไรยังไงก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับผม ยังไงก็เอ่อไว้เดี๋ยวมาเล่นใหม่นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะจ๊ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ละกันนะจ๊ะ ไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนจ้า